สวัสดีครับพี่น้อง <laughs> พี่น้อง มื้อนี้หน้าข่อยดำดำ คือจั่งผีเข้านี่ล่ะพี่น้อง เดิกแล้ว 4 ทุ่มแล้วพี่น้องเอ้ย กินข้าว มื้อนี้บ่ได้เฮ็ด มื้อนี้น้องสาวเฮ็ดไว้ให้ ผัดกะเพราปลาหมึกพี่น้อง นี่ จานบักใหญ่ เห็นบ่ นี่ <laughs> หมากพริกเต็มจานเลยพี่น้อง ใบกะเพราเก็บเอาอยู่หน้าบ้านพี่น้อง ปลูกเอง ผัดกะเพราปลาหมึกพี่น้อง โลละ 200 กว่าบาทพี่น้อง มันซื้อมาโลหนึ่ง ผัดเบิดเลย <laughs> เขาบ่ได้ออกมื้อนี้ ข้อยกินฟรีพี่น้อง พี่น้องมากินข้าวนำกันเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> จั่งใดก็ต้องกินข้าว มื้อหนึ่งก็ต้องกินสามเวลาคือเก่าเหมือนเดิมพี่น้อง มากินข้าวนำกัน ผัดกะเพราปลาหมึก นี่พี่น้อง แซ่บๆ นำกัน เผ็ดๆ แซ่บๆ นะพี่น้องเนาะ มื้อนี้กินข้าวเจ้าเด้อพี่น้องเด้อ หิว เผ็ด เผ็ดอีหลี ใบกะเพราปลูกอยู่หน้าบ้านพี่น้อง มันเกิดเราก็เลยเอามาเสียบใส่กระถาง มันผัดงามพี่น้องเอ้ย ดีบ่ได้ซื้อ ผักก็บ่มีหยังดอก มีหมากถั่วกับหมากแตง <laughs> กินส่ำนี้เนาะ พี่น้องเอ้ย รอบนี้ระวังคักพี่น้อง บ่พ้นเรื่อง ข้อยบ่เว้าเรื่องหยัง ข้อยก็เว้าเรื่องโควิดคือเก่านี่ล่ะพี่น้องเอ้ย จ่อเข้ามาใกล้เข้ามาแล้วพี่น้อง ตลาดหม่องที่ข้อยไปซื้อกับข้าวอะพี่น้อง ตลาดซอยมังกรน่ะพี่น้อง ห่างจากบ้านข้อยประมาณ 2 กิโล หมู่บ้านอยู่หน้าตลาดเพิ่นติด 25 คนพี่น้อง <laughs> เป็นตาย้านบ่ <laughs> ติดโควิด 25 คนแหม บัดทีนี้ตลาดข้อยก็เลยบ่อยากไปแล้วบัดทีนี้ เฮ็ดจั่งใดบัดทีนี้ สิบ่ได้กินอาหารสำเร็จรูปบ่ สิบ่ได้กินแต่มาม่าเกาหลีบ่พี่น้อง ตลาดตะลีก็บ่อยากไปแล้วบัดทีนี้ ย้าน วัดวาอารามก็บ่อยากไปเลยพี่น้อง ขนาดพระอยู่ในวัดยังติด ไปใส่บาตรก็ใส่บ่ได้ สิบ่ได้ใส่บาตรออนไลน์บ่ต่อไป มื้อนี้หน้าข้อยดำดำ พี่น้องเอ๋ย กินข้าวรอบดึกเด้อ กะเพราปลาหมึก หิว หิวข้าว ข้อยตักหลายๆ คือสิกินเบิดบ่บุนี่ ตักเซินขึ้นหลายข้อยก็ได้ หิว หนวดก็บ่ได้โกนพี่น้องเอ๋ย หน้าปานว่าโจร หิวข้าวนะ แซ่บๆ นำกัน มา มา หมากถั่ว พอได้มาหากันนะพี่น้องเนาะ ข้อยบ่ได้ถือว่าข้อยเฮ็ดคลิปหารายได้เด้อพี่น้อง ข้อยถือว่าข้อยมายามพี่ยามน้องแต่ละมื้อเนาะพี่น้อง <laughs> คลิปเฮามันบ่ปังคือเพิ่น เฮาก็มาหากันซื่อๆ นี่ล่ะ แซ่บพี่น้องเอ้ย ข้าวฮ้อนๆ กะเพราปลาหมึก มื้อนี้กินข้าวเจ้าเนาะพี่น้องเนาะ นะ จานใหญ่เลยพี่น้อง จานนี้น่าสิเป็นร้อยพุ้นล่ะ ข้อยว่า ข้อยตัก <laughs> ตักหน่อยบ่เป็น ข้อยบ่แม่นร้อยดอก เพราะว่าปลาหมึกซื้อมาก็ 200 แล้ว ประเมินราคาไม่ได้พี่น้องเอ้ย อยากก็เลยต้องซื้อมากินเนาะพี่น้องเนาะ น้องสาวมันซื้อ ข้อยเป็นคนกิน นะ อยากกินหยังก็กินเด้อพี่น้องเอ้ย ชีวิตของคนเฮาแขวนอยู่บนเส้นด้ายเนาะ อันใดแซ่บก็หากินเอาโลดเด้อพี่น้องเด้อ บ่รู้ว่าอิหยังสิเกิดขึ้นในอนาคต เฮาก็ต้องทำวันนี้ให้ดีที่สุด กินของให้อร่อยที่สุด <laughs> ครับพี่น้องเนาะ น้องเอ้ย จานบักใหญ่ <laughs> บักพริกแดงครึ่งๆ ดูแลตัวเองนะพี่น้องเนาะ โรคภัยหลายๆ ข้อยว่าถ้าโรคโควิดเปรียบกับสมัยก่อนนะพี่น้อง เปรียบกับสมัยก่อนก็สิส่ำโรคห่านี่ล่ะ ข้อยว่านะพี่น้อง คนสมัยก่อนก็สิเป็นตายห่าตายโหงเบิด มันบ่มียารักษา อันนี้เขามียาแล้วมันก็เลยบ่ตายเบิดพี่น้อง <laughs> มันก็อยู่แบบยากๆ ถ้าบ่มียาข้อยว่าตายเบิดโลกแน่เลย กวดโลกมีแต่ซุมแข็งแรงที่สิอยู่ได้ เนาะ บัดนี้มันพัฒนาแล้วมันก็เลยบ่ตายนี่แหม เพราะอยู่ยากๆ นี่แหม พี่น้องเอ้ย ข้อยกินข้าวบ่เบิด ข้อยสิเคลียร์กินปลาหมึกเอาดอก <laughs> ข้อยตักมาหลายโพด แหม ปลาหมึก ข้อยตักข้าวมาหลายโพดแหม มันออกหวานหน่อยนึงพี่น้อง ผัดปลาหมึก แซ่บอยู่ หิว กินคำใหญ่ ติดคอ แซ่บพี่น้องเอ้ย แซ่บครับ กินน้ำเกือบเบิดขวดเลยค่ะ พี่น้องอิ่มแล้ว <laughs> 4 ทุ่มกว่าแล้ว อิ่มแล้วข้อยก็สิฝากคลิปนี้ไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้อง ขอตัวลาละ สิไปหาอาบน้ำอาบหนองเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> อาบน้ำอาบหนองสิได้หลับได้นอน มันเดิกแล้วเด้อพี่น้องเนาะ ผู้ใดอันเดินทางอยู่กลางถนนก็เข้าบ้านได้แล้วเด้อพี่น้องเด้อ เป็นห่วง เป็นห่วงเป็นใยพี่น้องซุคนนั่นล่ะเนาะ โรคระบาดก็หลายก็ระงับเชื้อมัน คันผู้ใดเป็นก็ฟ้าวไปรักษานะพี่น้องเนาะ คันผู้ใดเดินทางอยู่ก็ให้ฟ้าวเข้าบ้านเด้อพี่น้อง ขับรถด้วยความระมัดระวังเนาะ ป้องกันโตไว้ดีที่สุด พี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เด้อ พ้อกันคลิปหน้าเนาะ เอาไว้ส่ำนี้ละ บ๊ายบาย